สวัสดีค่ะ บริษัทรถค่ายดังประกาศรับพนักงาน 500 อัตรา มีสวัสดิการรีบตัดสินใจ วันที่ 19 สิงหาคมในเพจ Facebook นิวชลบุรีระยองออนไลน์ ได้มีการรายงานว่าพรุ่งนี้ 20 เดือน 8 67 บริษัท BYD ที่ระยองจะเปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตที่เป็นผู้ชายไม่รับผู้หญิงจำนวน 500 อัตรา รายละเอียดในคอมเมนต์ รับเฉพาะผู้ชายนะคะ เนื่องจากหน้างานค่อนข้างหนัก BYD เปิดรับฝ่ายผลิตในวันอังคารที่ 20 สิงหาคม 67 เวลา 8 นาฬิกาจำนวน 500 ตำแหน่ง วิธีการเดินทาง เข้าทางเข้า WHA 36 ประตูที่ 1 จอดรถในพื้นที่ที่บริษัทกำหนด บริษัทจะจัดรับรถบัสส่งไปยังจุดสัมภาษณ์งาน ห้ามผู้สมัครถ่ายรูปบันทึกวิดีโอภายในโรงงาน หรือบรรยากาศการทำงานภายในโรงงานทุกกรณี คุณสมบัติตามที่บริษัทกำหนด 1 เพศชาย 2 บุคลิกภาพเหมาะสมกับตำแหน่ง 3 มีทัศนคติเหมาะสมกับตำแหน่ง 4 ระยะเวลารอเริ่มงาน 1 เดือน เอกสารที่ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้น หากไม่มีจะไม่สามารถสมัครงานและเข้าบริษัทได้ 2 เอกสารสมัครงานทั่วไป สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน วุฒิการศึกษาเป็นต้น 3 กรอกใบสมัคร ปริ้นใบสมัครและกรอกให้เรียบร้อย เงินเดือนและสวัสดิการ เป็นไปตามนโยบายเงินเดือนและสวัสดิการ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ